มีทั้งแคร์ทั้งรักเขาไม่หลงเราได้ไง ครับต้นรักนะครับ ต้นรัก ต้นแครครับต้นแคร
อืม
ต้นแคร
อ่า ทั้งรักทั้งแคร์แล้วมาอยู่กับเราก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ทั้งหอมก็มีครับต้นมะพร้าวน้ำหอมโอ้โห
ว่า
ทั้งหอมทั้งแครโอ้เนื้อก็หอม มีทั้งรักทั้งแครอย่าตัดทิ้งๆ ครับผมจะพาลงไปเบิ่งสวนปาล์ม มามามา นี่ครับ ต้นแคโอ้โหนี่ขอ นี่อย่างโอ้โหเลียวไปเห็นครับตอนแรง มันลนซับหัวเรียบร้อย ได้วุฒิแล้วครับโอ้ย มาด้วยไหมครับมาด้วยไหมครับ มะขามยักษ์ ขามเปรี้ยวยักษ์
คนกินไม่ได้นะ
ฮะ
นี่แต่ยักษ์กินได้
โอ้โหประมาณนั้นครับนี่ ดอกรัก นี่ครับถั่วดินหรือถั่วลิสง
อะไรครับ
ปรามครับ ไม่เยอะครับห้าสิบหกสิบต้นนะ
สีดำๆนี่หมายถึงอะไร
ผลปาล์มครับ
แล้ว
นี่ครับเครือหมากหมากแปบ แปบแปบยักษ์เลยครับแปบโอ้
อืม
โบโบ รุ่นนี้พ่ท่านพ่ท่านแก ยังเอาไปซุปได้อ่อนๆครับพัดนี่
อืม
เยอะครับ ต้องการพันก็ขึ้นมาเก็บเองครับผมไม่ขาย
ต้องการมื่นล่ะ
มีเบิร์ดครับเนี่ยเนี่ย
เขาว่าอยากได้พันเขาอยากได้มื่นน่ะนะ
เอ้ ครับเนี่ยเนี่ย เยอะแยะเยอะ
เขา
เป็นเบิร์ด
เขาไม่ได้ต้องการพันน่ะนะเขาต้องการมื่นเฮ็ดจังไหน
ต้องเอาไปปลูกเองครับ
อืม
เพราะว่าเก็บเล็กไปสมน้อยก็ถึงหมื่นครับ
อ๋อ
ที่แรกก็เริ่มจากพันครับจากสิบก่อน พันพัน ต่อไปครับ ปลาซีเอเป็นน้องบัวแดงครับอันนี้เพิ่งได้พันมา น้องบัวแดงครับ
อืม
สิบไปเบิ้งที่น้องหานนะครับสิมาเบิ้งที่ไรอินฟาร์มกับสินี้ครับต่อไป
อืม
บัวแดงครับน้องบัวแดง กะเบ่งบานสิบ่ให้น้ำขาดเพราะว่าเอาลงมาจากฝายผุดละไหลลงมานะครับ
อืม
น้องบัวแดง ไม่ต้องไปดูที่หนองหานนะครับ ขึ้นมาอินฟาร์มก็เห็น ไล่อินฟาร์ม ต้นพันธุ์ อีกส่วนหนึ่งครับแต่ยังไปเบิ้งอีกฝั่งน้ำพุ่น ลิ้นจี่ลิ้นจี่อะโวคาโด เมื่อเบื้องต้นพันธุ์สักวันครับต้นแรก ที่หากกิ่งออกไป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 ช้ำน้ำพุ่นนะครับ
อืม
ฟาร์มก็ ไม่ได้อะไรครับ ประมาณนี้ กำลังออก ออกดอก กำลังสิขยายให้ถึงสองร้อยครับฟังผุด อ่าครับลิ้นจี่ จะเติมแต่งอีก เอ่อคิดว่านานาสิรอดแล้วครับรุ่นนี้
เอาทั้งทั้งไอ้ข้อสะพานเขาเจ้าคือ เต็มไอ้สุกเรียบร้อยแล้วพร้อมจำหน่าย
เพราะว่าทั้งผมมันอาจจะ ก่อนครับ แต่อันนี้มันหลัง
อันนี้คือธรรมชาติบ่
ครับธรรมชาติเลยธรรมชาติ
เข้าบ่ได้เร่งหยังมันเนาะ
บ่ได้เร่งบ่ได้พ่นสารบ่ได้ยังปล่อยธรรมชาติลองเบิง
อืม
ว่าหมากมันสิจับซ้ำใด ขัดปากว่าจับเฮาก็ยังหาน้ำมาพ่นระบบลองเบิงระบบนิเวศธรรมชาติครับ ทั้งสวนทั้งบ้านนะครับลองเบิง ว่าปล่อยให้แมงให้หยังก็จะปรับกันเอง เบิงว่านี่ระยะนี่ มันยังมีอีกช่วงหนึ่งมันสิหลุดสิล่นบ่นะครับ เบิงนี่ ขณะนี้คันพานคันยังเต็มคันบ่รุดบ่แตกขนอนบ่เจาะในก็แสดงว่า ระบบนิเวศไปได้นะครับ
อืม
เพราะว่าอีกทางนู้นก็ลงเป็นสามสิบสี่สิบต้นครับบ่เยอะครับลองไปเรื่อยๆ ไปมาดูต้นทุเรียนครับ ทุเรียนสามปีครับสามปีเอาลงไว้พ่อ ผักพายผักพายเฮาก็เยอะ ผักพายธรรมชาติน้องนี้ ลงได้ไหมลงปะ
อ๋ออ่ะ อ่ะเมื่อกี้นี่เราไม่ได้ถ่ายนะครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ครับ return
ครับผักทอง บือบือธรรมชาติแล้วครับบ่ต้องพ่นสารหยังใส่แค่ดินจับภูเขา
โอเค ผักพายไหมบัดนี้
ผักพายผักพาย
ลองลองเด็ดลงมาเบิ่งจากหนอดกันนะมันแม่นผักพายอีหลีบ่
ผักพายหรือผักขัดจอง
ปลูกเองบ่นี่ เอามาปลูกเองบ่หรือว่ามันเกิดเอง
ไหลมาจากคลองพุ่นครับ มาทอดกัน เม็ดมันไหลมาครับ
โอ้สุดยอดเลย
ปล่อยระบบเนี่ยครับ บัว
กินกับอืมกินกับตำบักหุ่ง
บัวแดง เพราะว่าเอาจากนี่เราไปเที่ยวละหน่อยไว้พุ่นนะครับ
หูจังใดว่ามันแดงถ้ามันโผล่ขึ้นมาเป็นสีเหลืองสีจังใด
กระบัวเหลืองครับ
<laughs>
ปีหน้านี่ อาจจะแทงดอกให้เขา เขาอาจจะเห็นเนี่ยพอเพิ่นสอนไว้นะ
อ๋อ
อาจจะแทงดอก
มันมีเข็มบ่
เอ่อ เข็มบ่ครับ ผมโมโห
ป้าดต้นนี้ต้นใหญ่เนาะ
ยังยังครับยังยัง
ว้า
นี่ครับเอออันนี้งอก อันนี้งอกกศนครับ
อ๋อ
พอมันอยู่นอกผู้แล้วครับผมเป็นน้องเอาเรียน
เอา อ๋อ
น้องกศน
เงาะกศนนะครับคุณผู้ชม
โอ้ยฝนเกิดกับกำลังสิมาครับโอ้ยอย่ามาเด้อ นี่ครับต้นนี้สมบูรณ์กมู ประมาณนี้นะครับ สมบูรณ์ครับต้น
โอ้สูงเติบ
ครับผม
น่าจะประมาณ
สามปีครับสามปีเท่ากันหมดครับน้องเหลียวลงพร้อมกันเบิด
ห้าถึงหกเมตรแล้วนั่นนี่เนาะ ความสูง
มีบางต้นขนาด ถ้าขนาดนี้ผ่านแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆออกหมาก โอเคเลย นี่แหละครับ ผสมผสานครับโอ้ผมหูแรงกำเนิดน้ำมาแล้วครับ นี่ไหลผ่าน
นี่ครับแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากครับ
ไหลจากคุณแล้วครับ
เดือนมีนาก็มีน้ำไหลแบบนี้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ภูเขานะเนี่ยน้ำมันไหลมาจากภูเขาน้ำธรรมชาติ
ไหลไปหันแล้วก็วนลงไปหันแล้วก็ย้ำนั่นก็ดูดทิ้งครับให้เขา
ล้วนๆเลย อ๋อ มันเป็นน้ำวนนะครับนี่ อืม ยางแห้งมาได้ปะ
กล้วย เขียวยักษ์ <laughs> กล้วยเขียวใหญ่เฮาล่ะ
คนกินได้ปะ
ได้คือกัน
อ๋อ
นี่
นึกว่าปลูกให้ยักษ์กิน
ข้าวน้ำหอมครับอันนี้ น้ำหอมอยู่
หูแดงใดว่ามันหอม
ฮะ กะว่าท่านออกหมากแล้วครับว่าท่านหูเพราะว่าอันนี้ปลูกพร้อมกันครับกับทุเรียน
อ๋อ
สามปีครับ
สามปีนะครับนี่ อันนี้อีหยังนี่
ฮะ
อันนี้อีหยังนี่
อะไรครับ
นี่ เขาเอิ้นว่าอีหยังนี่
ฮะ อ่าชะอมผักคะเฮาละ ผักคะครับ สรุปแล้วเพิ่นใส่เขามาเอาซึ่งเนาะ
นี่ เออ มาไก่เป็นกิโลเลย ข้ามเขามา ไม่รู้กี่ลูกแหละ
ถามว่าแปดสิบไร่กี่ตารางวาครับ แปดสิบไร่กี่ตารางวา ครับไม่หูนะ เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยครับเหนื่อยครับ เป็นหนึ่งปลาครับได้ยินข่าวว่า ทีมงานที่มากินปลาไง ปลาใหญ่ปลาใหญ่ หาซึ่งไปให้เพื่อนหนึ่งครับ ตามมาครับคิดว่า น่าจะถึงเที่ยงแล้วล่ะ ข้ามไปเถียงอีกเถียงนึงก็ นี่สะพานขัวขัว ระมัดระวังนะครับผม ครับผม จักจะ พื้นที่ย่างกะ พยายามบ่ต้องไปเลี้ยวเบื้องตารางครับเพราะว่าเสียในขาเฮาสั่นเพราะว่าเฮ็ดให้ประสาทเฮาสั่นก่อน <laughs> สมองสั่นขามวยย่างก็ได้
ใช่ไหมแตงหรือว่าฟัก
บวบ
<laughs> ต้นหมักฟัก
มาครับ โอ้ว่า ไงยังนะครับ ดูครับ
ต้องได้ยินเสียงรถ โอ้เป็นแล้ว
โอเคแล้วครับ
อืม
ก็อีกประมาณจัก หนึ่งเดือนมั้ง
ประมาณหนึ่งเดือน
คิดว่า ประมาณนี้ครับ ทีมงานมาถึงหมดแล้ว
มาครับ แค่กินยังครับ
ตอนรับ โอเคจบค่อยไปดูคลิปต่อไป
ลงยูทูบลงยูทูบ
ต้นไม้ครับ อ่าครับผมจะอ่า จากตะกี้เฮาเฮ็ดสวนหอมทองนะครับเนาะอันนี้ก็เลยจงไว้กินแค่นี้ คงสีถ้าติดตามไร่อินฟาร์มตลอดคงสีเห็นหอมทองที่เขาเคยปลูกเขาก็เลยเอาไว้แค่ซำนี้ไว้ที่กินก่อนครับพอหอมทองจบไปแล้ว เดือนนอ <laughs> นี่แหละครับขยายพันธุ์เอาไว้ที่กินครับไอ้เรื่อย ว่าไม่ผ่านครับคออ่อนมาอยู่ทั้งผู้บ่ได้ ชานหาไม่ค่ำ <laughs> เหลืองเสียมต้นครับมึง ขึ้นมาได้ให้ฟรีเลยนะครับผม <laughs> มะกอมะกอ ครับผม
แตกกระจุยกระจาย
ยังรักษา
<laughs>
ไปได้ ครับผมนั่นแหละครับ เขาสียางขาบไป ต้องชิไปยากนะครับอินทรี เพิ่งปลูกปีนี้แหละครับตอนมาจากคุณละครับ
อ๋อตอนเอามา
บอครับตอนมาจากอ่าคอสะพานครับ ฮะ
ดูอันนี้มาดูอันนี้ นี่ต้องมีคนอยู่แถวนี้เลยนี่ นี่รองเท้านี่
โอ้ไม่เกี่ยวน้องชมพู่
<laughs> แสดงว่าคนต้องอยู่แถวนี้เลย ฮะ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 
เกี่ยวทางเดียว
มันย้อนแสง
ค้างไว้แล้วก็ปลูกแช่นั้นปุ๊บแล้วเอาอีกตัวนึงอันปลา อันนั้นดูปลาจารเม็ดมา
ใช่แล้วก็ โอ้ย
ไปพูดเลยลูกไปเอานี่ไป
เออ ได้ละ
นี่รักนี่ รักอันแต่
หนักปะ
เอาละเอาปลา
นั่งแล้วก็ต้องปล่อยนะ
อันนี้แหละ อันนี้ว่าโลว่ามาว่าโอ้ยเรียก
โอ้เลือด
เรียกฮอดอัน
เลือด เลือดปลาหรือเลือดคน
เจ้าชาละวันไว้ผมตัวนี้
ผมสิอุ้มปลาครับ
เอาเอาไปจะรักเม็ดมาตัว
อุ้มปลาครับ โอ้ยเฮ้ย
อุ้ม
ปลาตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวยังครับเดี๋ยวยัง เฮ้ย
ปลาตัวใหญ่เลย
เดี๋ยวยังครับเดี๋ยวยัง ฮะ
ตัวใหญ่กว่านี้มีอีกบ่หรือว่าเท่านี้ ใหญ่สุดละ
ก็มี
ว้าเป็นไทยโลเฮ้ยจังหวะนะ
อ่ะ
หมู่บ้านนี่ร่องเดียวมามันเป็นอันนี้
น้ำไปน้ำไม่นี่บะ
มันเป็นฝ้าครึมๆใช่ป่ะไม่ว่าฝนตกอยู่ได้
อาวุธพร้อมเดินทางครับ เบิ่งเมนูครับเมนูเมนูปลาตัวนั้นละ
จารเม็ดครับ
กระโห้ มาครับมาครับ พันเบียร์พันเบียร์โอ้ยพันเบียร์
สุดยอดครับทิวทัศน์ บรรยากาศได้เลย
โอ้โห ยอดยังไงครับยังยังบ่สุดนี่นี่
โอ้โห
คุณครับยอด
ครับ
<laughs> ต้องไปทั้งๆอีกนะ
แม่เบิ้งครับนั่นคือสุดยอดอีหลีครับสุดยอดคือต้องปลายผู้ครับ
อันนั้นอันนั้นคือสุดยอดเลย
ใบไม้ก็เขียวเบิดจังไร
ฮะ
งามเลย
กระซัง กระซังบ่ได้คุณมาว่าซั่น ดูเมนูครับไปดูเมนู โอ้โหเพิ่นสีเอาเฮ็ดยังกินนะครับ อู้ คิดว่าครับปลาตัวเมื่อกี้นี่ย่นระยะจาก
เนี่ยครับ ต้องใส่กะละมังครับ เพราะว่าตัวมันใหญ่ครับ หลังจากนั้นก็ ถูกบริโภคเรียบร้อยครับ
โดยทีมงาน
ก็ถึงเมื่อกับไปแย่ไข่มดแดงที่จะจักกะจันก่อนเด้อครับ หาแนวกินแรง หาแนวกิน
มา หมูผมกับโสดครับทั้งสองเลยครับเลือกได้ครับ
ลูกน้องผมนี่ละ
บ่โอ้ยขอเบอร์ผู้ใดน้อยนี่ พี่
ว่าหมด ค่าเรียกแต่ละงวดหมดแต่ละสี่ห้าพัน
ผมบ่เป็น
รุ่นน้องเขาจะปี
ครับ ดูตัวที่สองตัวที่สองครับสองสามสี่มีเยอะครับปลากระโห้ มาครับเบิ้งตัวนี้เราจะเอาลงไปให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านได้กินด้วยกันเพื่อนไหวนะเพื่อนนะ
ตีดาบสองเพิ่นเพียงแล้วเขาไปใกล้บางย่าน
มาครับ ตัวนี้ตัวที่สามมาเบิ้งมาเบิ้งกันครับไง
จับรถ
ไงครับตัวที่สามที่สี่แล้วหรอมะ
ตีหักวนหนีผู้ดับโอ้โห
โอ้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 วิ
โอ้โห ชัดๆไหลไปสักคนวะ
เอียงครับนี่ดาวเทียม ต้องใส่สองคนครับมาจับค่อยจะอยู่กัน
โอ้ย อย่างวะ
ต้องลงไหวป่ะเนี่ย
บ่ครับบ่ครับอยู่อยู่ดื้อหันละครับหัวมันสั้น เพราะว่าตัวตัวนี้ชุดนี่
อาจารย์ อาจารย์
ลากขึ้นมาอีกคนเลยครับ
อาจารย์เพื่อน
โอ้มันเจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บ
อาจารย์ ผู้บนไทยหูบางอย่างไหม ไปลงกัน ไปลงกันนิตยสารน้องน้องแกเสื้อยังก่อน
นี่คือสารยัง
เฮ้ยว่าเปิดนิตยสารไว้นะ
<laughs> ไม่ได้เปิด
เอาครับ
ไม่อยู่บอกอยู่นี่
ปาด ปาด
โอ้โห
ปาดได้ลากเอาครับ
ฮะ นี่ยังวะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ ถ่ายรูปนิตยสารนี่เลยเด้ครับพี่มึงงานนี่มา
เบิ่งกันนะ
อืม
โอ้ยเฮ็ด
เก่ง
นิตยสารลงเล่มเลยเด้
เกรงใจอยู่บางหนึ่งหันอยากได้อยากอยาก
ขายเล่มละห้าสิบเก้าบาท
อยากทายหลายกว่าหันอยู่
โอ้โห ส่งทั่วราชอาณาจักรไทย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาภาพนิ่งก่อน เปิดปาก
เฮ้ยให้น้องงูไปซะ
มาอุ่นไหม
ตัวนี้ไหม
เมาหันตายกูตาย
สักโลเนาะน่ะ
มีสองเดือนก็เมา
โอ้ย
เมา
เมาตัวสองเดือนนี่เฮ้ยตายตาย
คุณกะละมัง กะละมังมามาปากไปตายปากกะละมังมา
นั่ง เออมันเต้นลงน้ำมือไม่ได้หรอก
โอ้
ยอด
เอาเอาไปแล้วครับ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 โอ้โอ้
ว่าโจกเข้าไปมันจะยินดาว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 
ตัวใหญ่กับตัวน้อย
อ๋อ
ตัวใหญ่กับตัวน้อยเอาขึ้นมาแล้วยอด
เออ
เอาขึ้นมาไปให้พอเดียวพอเดียวสิขายให้ที่นี่ละ
โอ้โห
ขายให้ที่นี่ เอาขึ้นไปนะไปยังเอ้ยเขาน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ให้เอาลงแล้วเพิ่น
โอ้โห
มาขายจะก่อน
เออเอาขึ้นไปเบิดเลยพอดีซื้อเมื่อของฝาก
เขาจะไม่ลง เนาะ
นะครับ
เอาเลย
ปลากระโห้
ผมมีแต่สั่งเด้อครับ
หันขางกันมานะ
หันทางหันทาง
สุดยอดครับ
หยุด
เออ
มันบ่มีแต่สั่งเด้อไงล่ะฮะ
ไปไอ้เพิ่นกะเลย
หัวหน้าบ้านฮอ
บุญจะเอาเนาะ
ไปเอาขึ้นรถครับ
เหนียวแน่น
จะเอาเนาะเออ
ขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถ
เหนียวแน่นครับ
เอาเข้า
สุดยอดเลย
ไปไงออกมาแล้ว
ประมาณ
เอาใช้เบิดแล้วใช้เบิดให้เอาขึ้นไปไปแล้วจับกูเอาขึ้นไปด้วยนี่
ประมาณสามสิบป่ะ
น้ำหนักดูประมาณโอ้โห
ไปเลือดออกแล้ว
ยี่สิบขึ้นครับ
เลือดเลือดพ้นหรือเลือดปลาแล้วครับ
เลือดข้น
เลือดพ้นหรือเลือดปลาแล้วครับโอ้ลงหนองคุณเรียบร้อยแล้วครับไม่ได้กินนะครับลงหนอง
อุ้มเลย
มันบาดเจ็บแล้ว
ครับผม โลกสวยห้ามดูนะครับ <laughs> คลิปนี้โลกสวยห้ามดูครับ
เอาไว้ใส่ข้างหลังผมเลยวันนี้
อ่าเมื่อนี้เขาเสียปลา โอ้โหครับผม ถึงรถเรียบร้อย ลงล่างน้ำพี่น้องกันเลยครับ <laughs> เลือดปลาเลือดเขานะครับนี่ ได้ภาพนิ่งปะ
ได้ได้
โอ้โห ตัวใหญ่เลย
ลูกปลากะโห้กับทีหลายอยู่เป็น
มัน